ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่บอยจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูโบนัสพิเศษนะครับในรูปแบบของภาพยนตร์นะครับ ในการเล่นเกม Resident Evil Village นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทำเป็น 3 คลิปนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นการระลึกถึง Resident Evil 7 นะครับสำหรับใครที่มาเล่นภาค 8 แล้วไม่เคยเล่นภาค 7 มาก่อนเลย อาจจะเนื้อเรื่องงงๆนะครับว่า เดิมทีเนี่ยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากมันต่อกันนะ 7 กับ 8 ต่อกัน ถ้าอยากจะให้ได้เนื้อเรื่องครบๆเนี่ยจะต้องเล่นภาค 7 ก่อนนะครับ แต่ก็ถ้าใจร้อนเล่นภาค 8 เลย ก็สามารถที่จะดูอันนี้สรุปได้นะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องของหนังสือนิทานนะครับ ที่ชื่อหมู่บ้านแห่งเงา ก็ในตอนที่เล่นเนื้อเรื่องมันจะมีแบ่ง ในช่วงท่อนแรกไปส่วนหนึ่งไม่จบนะฮะกับอีกท่อนสุดท้ายหลังที่เล่นจบแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับในตอนจบนะครับ แล้วเดี๋ยวต้องมาดูว่าไอ้ช่วงกลางหรืออะไรมันมีพูดถึงอะไรไหมนะครับ น่าจะมาดูตรงนี้จะได้รับชมแบบเต็มๆเหมือนได้ดูนิทานเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเบื้องหลังด้วยนะครับของการสร้าง แล้วในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเบื้องหลังของการสร้าง Resident Evil ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งการออกแบบนะครับ การพัฒนาแล้วก็การพัฒนาด้านการผลิตนะครับ การพัฒนาแล้วก็การผลิตนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันในคลิปสุดท้ายนะครับ แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูนี่ก่อนระลึกถึง Resident Evil 7 ครับ
โอเค จะเริ่มตรงไหนดี ชื่อผมเหรอ ผมชื่ออีธาน อีธานวินเทอร์ส ผ่านมา3 ปีแล้วตั้งแต่เหตุการณ์ที่บ้านเบเกอร์ ผมไปตามหาภรรยาที่หายตัวไป ผมได้รับอีเมลจากเธอ เธอบอกให้ผมมารับ และนั่นทำให้ผมเดินทางไปแถวชนบทของหลุยเซียนา ผมเจอมีอาถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินมืดๆ เธอกลายเป็นคนเสียสติ เธอโจมตีผมเหมือนสัตว์ป่า ต่อมาผมก็พบว่าเธอติดเชื้อราชนิดพิเศษ ผมออกค้นหาทั่วบ้านเพื่อหายาแก้พิษ วัคซีนอะไรก็ได้ คนที่อยู่ที่นั่นติดเชื้อหมดแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่มันไม่ใช่มนุษย์ สาเหตุของการแพร่เชื้อคืออาวุธชีวภาพที่ดูเหมือนเด็กผู้หญิง เธอชื่อเอเวอลีน ผมต่อสู้กับครอบครัววิปลาสและรักษาอาการของมีอาสำเร็จด้วยเซรุ่ม จากนั้นคริสเรดฟิลด์กับทหารของเขาก็เข้ามาและช่วยเราเอาไว้ พอแค่นี้ได้ไหม ผมไม่อยากพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอีกแล้ว เรื่องมันจบไปแล้ว
แล้วนั่นก็คือทั้งหมดนะครับ เราจะรู้เรื่องราวจากภาค 7 ภายใน 2 นาทีเลยนะครับ สรุปได้ดีมากๆนะครับอีธาน